จะเล่นทุกๆวันเลยนะทุกคนจะทำให้สม่ำเสมอ มาโบเป็นเชฟ มานี่ชอบบูลลี่จริง
ลุงไม่กินอยู่หอยเดียว
หอยอะไร
หอย
เอาเข้าไป
น้อยอย่าทำเป็นเล่นนะ รถคันดำหนูขับไปหนูเอาแม่ไปทิ้งไว้ในโลตัสนะ
เอา หิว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  หิว subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ถึงหนึ่งล้าน sub เย้ สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่าส้มตำหอยสามชนิด เย้ทุกคนวันนี้จะมีอะไรมาอัปเดต คือโบเริ่มที่จะออกกำลังกายแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะคะ หลังจากคลิปที่กินสลัดไปนะคะ ดิฉันไม่เคยเล่น นี่จัดไปสามกิโล อันนี้คือเพิ่งเริ่มต้นนะทุกคน ดิฉันซื้อลูกบอลมาด้วย เดี๋ยวดิฉันจะมาเล่น นี่ดิฉันซื้อเครื่องนี้มาด้วย และดิฉันซื้อที่กระโดดเชือกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมาเล่นทั้งหมดนี่เลย จะเล่นทุกๆวันเลยนะทุกคน จะทำให้สม่ำเสมอ นั่นแหละค่ะไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตำส้มตำกันนะคะ แล้วก็หอยสามชนิดที่เราซื้อมานะคะ เราซื้อมาจากไม่บอกค่ะ ในนั้นตอนนี้กำลัง
แต่มันหอมนะใส่น้อยหน่อย
เอาดิ
ใส่น้อยหน่อยดิ
ไม่ไม่เดี๋ยวโบสับเองไปทำอย่างอื่นกันเลย
ไม่ไม่โบสับเป็นชิ้นใหญ่
มาโบทำได้ มาโบเป็นเชฟ มานี่ชอบบูลลี่จริง อ่าไหนดูไหนดูเสื้อหน่อยสิคะ โอ้โห วันนี้เราทำหน้าที่อะไรคะ
แกะหอย
แกะหอย ลุงน้อยก็คือแกะหอยอยู่ แต่สภาพลุงน้อยตอนนี้ หอยกระเด็นเข้าตัวเต็มไปหมด
โอ้จะหล่อทุกวันแม่
ลุงน้อยใส่เสื้อสีขาวมาทำไมอ่ะนี่นะคะ
สุก
อันนี้คือหอยที่ลุงน้อยแกะ ส่วนหน้าที่ของเรานะคะก็คือนี่มะละกอ ช่วงนี้ส้มตำจะมาบ่อยนะคะ เพราะว่าชอบส้มตำมันไม่ยากเลยนะทุกคนส้มตำเนี่ยมันง่ายจัง รอก่อนเราซื้อรถเข็นก่อน เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเห็นตอน finish เลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะมาเห็นสูตรเราเพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดร้านยำอีโบเนี่ยเราจะมาลอกสูตรเราได้
A few moments later.
ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดูเมนูที่อยู่ตรงหน้าเรา
ต้มยำเฮ้ยอะไรวะ
ลุงน้อยรู้ป่ะตั้งแต่ลุงน้อยกลับมาเมนูที่อยู่ตรงหน้าเราคือเมนูที่แบบสุดมากอะกินเลยนะ ไม่ไม่รออะไรทั้งนั้นแหละ
ปลาแซลมอนนี่นี่ว่ะ
คือแบบทุกคนเข้าใจคำว่าตำเองว่ะตำเองกินเองอะ
หอยเลี้ยงเองนะเนี่ย ไปขุดมาจากฟาร์มเมื่อกี้
อือหือ อือหือ หอยแครงต้องเป็นหอยแครงที่กำลังแบบไม่สุกมากมันจะหอมมาก
อืมแมงวัน
บอกเลยว่าเป็นเมนูเรียกแมงวันมาก อือหือ
น้อยหอเจ๊หมอ
อืม
หอเจ๊หมอ
เขาจะโชว์ภาษาจีนเขา
อาม่า
อืมจบ
อร่อยไหม
พอแดดได้ โอ
อือ้หือวันนี้นะคะมีหอยแครงหอยหวานหอยแมงภู่นะคะ แล้วก็กุ้งเผาหนึ่งกิโลขอจิ้มกับ
มันอึดอัดมันอยู่ข้างในอ่ะ ดึงมันออกมาเลย
อือหือ อร่อยจริงๆ
หอยหวานอร่อยมาก
ลุงไม่กินอยู่หอยเดียว
หอยอะไร
หอย
เป็นยังไงนะ
ตักไปมีแต่หอยแครงอ่ะกินอย่างนี้ก็ได้ อือหือ
ข้าวเหนียวร้อน
ไม่เป็น
อร่อยมาก
มีมันใช่ไหม
มันหยดย้อย
บาป
เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูอันตรายนะคะระวังเปิด
ผมจะคุยอะไรกับเพื่อนๆเอ้ย
ทุกคนขออนุญาตไม่ยุ่งกันก่อนนะ ไม่จิ้มเลยอะซีฟู้ดอะจิ้มอันเนี้ยอร่อยมาก อือหือ จะบอกว่าข้าวเช้าอะกินตอนเจ็ดโมงแล้วข้าวเที่ยงก็คือสี่โมงเลยเลยมีอาการแบบนี้
พาหมาม้าไปซื้อชุดวิ่งที่ห้าง มาใช้เวลาเลือกประมาณแบบชั่วโมง เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไม่เอา
อือหือ อร่อยไหมหอยอะ
เปิดร้านได้เนี่ยนะ
ร้านอีโบไง
เปิดสักแป๊บมันก็ปิด
ดีหรือไม่ดี
ดีมาก
คุณกินผักไปเลย
โอ้โหไม่ได้กินอะไรอร่อยแบบนี้มานานแล้ววันหนึ่ง
ต้องมีเครื่องปั่นนะ
ปั่นเลย
ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเซ็ตครกอะแบบที่ปั่นเช็คอะนะใส่ลงไปแล้วปั่น
อืม เอาเข้าไป
มันได้เยอะไง
อืม
แมง
อืม
แมงวันมันเริ่มเผ็ดแล้ว
เผ็ดแล้วว่าไม่ไหวแล้ว
ลุงเลี้ยงเองเนี่ย
เลี้ยงกุ้งเหรอ
เออ
นี่นะคะกินส้มตำคำหนึ่ง
อืม
ตำด้วยหอยหวาน
เนื้อแน่นตึกเลยกุ้ง
อือหือ
อืมมาแล้วเริ่มมาแล้ว
วันนี้คืออร่อยมาก
อร่อยมาก
น้อยอย่าทำเป็นเล่นนะ รถคันดำหนูขับไปหนูเอาแม่ไปทิ้งไว้ในโลตัสนะ
เหรอ
เออ
อะไรกันเนี่ย
เขาจะคุยกันนอกเรื่องแบบอะไรก็ไม่รู้
เราไม่เล่นหวยแล้ว
เล่นแต่อะไรหอย
กินแต่หอยแล้ว
เออหนูพูดเรื่องจริงนะนี่เอาเขาไปทิ้งไว้ในโลตัสแล้วก็กลับมารับ
ทุกคนถ้าทุกคนงงนะมันไม่ใช่เรื่องจริงเขาฝัน
เฮ้ยก็ฝันไง
อ้าว
ใครบอกจริงเรา
อ้าว
กูรู้มีคนซื้อให้แล้วสิ
อ้าว อือหือตัวใหญ่มากกุ้ง อือหือแมงวันมายกครับ
อืม
อือหืออร่อยมาก
กินน่าอร่อยนะ
อือหือ อือหือ หอยแครงสองโลหอยหวานโลนึงแมงภู่โลนึงซีฟู้ดนะคะทั้งหมดนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเครื่องส้มตำอีกประมาณเท่าไหร่ห้าร้อยไม่ถึงหรอกสองสามร้อยเมนูที่อยู่ข้างหน้าเรานะประมาณพันห้าทุนนะ
อืมอย่างน้อย ไม่กินอะไรเมื่อเช้า
หอยหวานอร่อยมากเพื่อนมันแน่นมากมันอร่อยมาก อือหือ
ไม่กินหอยอ่ะ
หอยเชอรี่
อืม เอ้ยหอยเชอรี่ไม่ใช่หอยหวานใช่ปะ ถามอะไรใครไม่ได้เลยตรงเนี้ย
นี่ยังไม่ได้อ่ะ
อืม ลุงน้อยอย่านิ่ง
น้ำหายไปแล้วต้องทำกระติกนะ
บิวบอกจะซื้อเครื่องกรองแล้วไม่ไหว
เครื่องกรอง
ถ้าถามถึงหอยที่ แล้วก็กินกันครึ่งกินครึ่ง
เขาคุยอะไรกันดิ
แล้วพอไม่มีกล้องอะไม่คุยนะมีกล้องอะจะคุยอะไรก็ไม่รู้
ไม่อยากแก่ไว้โบ
ฮะ
ไม่อยากแก่
ทำไม
อยากจะเป็นวัยรุ่นเหมือนแบบเมื่อก่อนนะ
อย่า
ลุงน้อยตอนเป็นสมัยวัยรุ่นเนี่ยฮอตนะเคยเล่าไปแล้วลืมตัวอีกทีคือห้าสิบแล้ว
ไม่อยาก
ห้าสิบหรอลุงน้อยห้าสิบหกสิบ
หก
มาห้าสิบน้อยมันพี่
หกสิบเป๊ะเหรอ
หกสิบกับอีกสองนาทีมั้ง
ตอนแรกนึกว่าไม่รอดแล้วน้อยอ่ะความดันขึ้น มาแกก็จะไม่รอดแหละถ้าแกจะไปเอายามั่วซั่วนี่เลยให้ไปหาหมอคือแบบคนมีอายุจะชอบมีแบบไม่ใช่คนมีอายุดิหมายถึงลุงน้อยแกจะชอบมีความเชื่อที่แบบยาตรงนี้ถูกกว่าไปเอายาตรงนี้แล้วก็กินเองรักษาเอง
เรียบร้อย
เมื่อคืนทอดปลาร้ากินโอ้
กินยังไง
ทอดแล้วใส่พริกใส่หอม
มันเค็มนะ
เอออายุก็มากเรากินให้มันดีๆดู พูดไม่ได้หรอ
เอ้า
อือหือหัวกุ้งคือมันเยอะมาก
กลัวอ้วนวะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะลุงน้อยมีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหม
ยืมตังค์หน่อย
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมานะคะบ๊ายบายค่ะ
ปิดละ
ปิดแล้วพอแล้ว